เมื่อได้เป็น
เจ ตนาทังบุพพังกาบย้อยตู่ข้าม่อนน้อยยกมือไว้สาเอาต่างดอกไม้
สาธุอนุโมทนาบุญกับนาย อเนกนางบัง นางหลายความยี่สิบเจ็ดเปิ้นว่าจะตามไปหาเทวบุตรเทวดา
ถูกไต เทียนสี อภิวันดีสามดวงแก้วเจ้า
ป้องเพิ่ม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องการตานังตัวข้าพระเจ้าถึงบ่ตุ้มเบาฟังละ
วันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะครับแต่จะนำเสนอการคืองาน ทานสลากภัตนะครับ ซึ่งเป็นงาน
ก็ฤทธิ์เมแดงก็วาระวะ
ของหมู่บ้านนานๆมีครั้งหนึ่งนะครับ
ยังสามแก้วเจ้า
ซึ่ง งาน
ดวงงาม
สลากภัตนะครับ เป็นอะไรนะครับ ก็คือ
บ้านร้องกล่าวดัด
เหมือนกับเป็นการ สุ่มนะครับ
เร่งรัดจัดการ
สุ่ม เหมือน
เปิ้นจัด
จับสลากพวกนี้นะครับแต่
การยังสลากเข้า
เกี่ยวกับพระเณรนะครับ ที่ได้รับนิมนต์มาก็จะมา
ศรัทธาทั้งหลายทั้งหนุ่มและเฒ่าปากันตกลงแน่ชัด
ทาน มาจับสลากเพื่อจะได้ พวกเครื่องไทยทานนะครับ
ว่า
ถ้าพระเณรท่านไหนนะครับ
ยังเขียงเหนือแล้วทำตัด
ที่โชคดีก็จะได้
ที่กลางก่อนแก้วอาราม
ที่เป็น ต้นการใหญ่ๆนะครับ เรียกว่าสลากสร้อยนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นต้นการเล็กๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอามาบรรจุใน
จัดแจงแต่งไว้ หน้าอาวหา ร ในกลางอารามดูงามบ่เศร้า
ใน ตะกร้าก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ดูวิธีการบรรจุครับผม
ศรัทธาทั้งหลายหลั่งไหลมาเข้าดูส่งเพลิงเผา
ครับ อันนี้ก็จะเป็นของที่เราจะเอาใส่ในตะกร้านะครับ ก็จะเป็น ข้าวของต่างๆนะครับ
มาทัก
หลายๆอย่างนะครับ รวมๆกันครับ
ก็หลวงฤทธิ์แม่แดงลิงรัด
ปลากระป๋องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนมอะไรไม่รู้นะครับ
เพื่อจัดก่อสร้างดาตาน
น้ำปลานะครับ ปลาป๋องครับ
คิดถึง
นมนะครับ
ป่อไทยที่ได้
นมข้นหวานนะครับ
ทำการ และแว
กระดาษนะครับ
องค์คำตายละโลกลา
มีน้ำครับ มาม่านะครับ
พร้อมกับที่ปันไล่ถิ่นเจ้าฟ้าที่มรณา
เกลือนะครับ ข้าวสารครับ
ถึงมวย ตายจากเมืองคน
พริกแห้งครับ
เววนกินช่วย
พริก สดนะครับ
ดับจิตยิ่งความ
อันนี้เป็นเมี่ยงนะครับหรือว่าใบชานะครับ
วัง ได้มรณังตามานิจจัง
ข้าวเปลือกครับ แล้วก็มีกระเทียมหอมแดงนะครับ
สังขารธรรม บ่มีเที่ยงมั่น
ใส่ลงไปครับ นี่เป็นขิงข่านะครับตะไคร้นะครับ
เกิดเกิดตายตา
ก็ใส่ลงไปครับ
ยอายุกินตันตามพระพุทธังกล่าวไว้
ส้มครับ
สังขารธรรม
เป็นอ้อยครับ
หากยังมีไว้ ก็จำอยู่หัน
อันนี้เป็นสมุดกับดินสอนะครับ
โลกา พ่อแม่ตายละ ได้หลายพรรษา
เทียนครับ
แสนเวทนาหัวใจแห่ง
อ่า ให้ขีดไฟนะครับ
มา
ใส่ลงไป
แสนที่งำมองอาวรณ์ตา
เดี๋ยวเอาใส่ถุงครับ
คิดถึงบิดา
ใส่ข้าวเหนียวติดครับ
ป่อไทยพร้อมมารดาอุ้ยปันกล่าวไว้ ยังตั้งลูกน้อยหลายคน พ่อแม่ตายละแสนที่อับจน แสนเวลาวนเรร่นร้องไห้ พ่อแม่ได้ตายละลูกได้ใสมีมาโนในกังกัด มัจจุราชกรรมมานำจ้องจักได้ละลูกเต้าบุตตา ได้ทงความทุกข์โศกเศร้าโศกา
รอเอาอาหารใส่ครับตอนนี้อาหารยังไม่เสร็จครับ
บิดามารดา
ก็มีดอกไม้เอามาเสียบไว้
ได้จากเสียจอย
ครับผมก็ทำไว้สี่
เพราะตูลูกตั้งหลายก่อนนั้นยังน้อยเนื้อพระบิดาแม่ฮัก
สี่ตะกร้านะครับ เดี๋ยวต้องเตรียม อาหารมาใส่ครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ
มันเป็นสมัย มันเป็นสมัย
ครับ นี่ก็จะเป็นอาหารที่จะใส่ใน การสลัดนะครับก็จะมีข้าวเหนียวครับ ก็หมูทอดนะครับ
กับเดียวเดียวเดียวนี้
แล้วก็ ขนม ขนมเทียนนะครับ หรือว่าขนมเนียบนะครับ
ลูกได้คิดถึง นึกถึงตั้งแต่เมื่อยามจากกัน
จะมีกล้วยครับ
มาคิดสงสารใจพลานมินสั้นนึกถึงคุณนำป่อไทยที่ได้ปัดปัวเลี้ยงลูกเลี้ยงดูลูกไว้ เมื่อปางก่อนอันเดิมมา บัดนี้ลูกรักลูกเต้าหลานเลนปากันดาเกณฑ์ตานสลากซอย ปากันคงควายจุ่มจูน้อยสะอาดาครัวเร่งรัด
ผมจะเอาข้าวสารใส่นะครับ เอาดอกไม้ใส่ครับ
เครื่องครบของกิน
เทียนสามเล่มครับ
มีมีพร้อมพลักสัปปะเครื่องย่องนานา บุตตาลูกรักปากันสะอาสัปปะนานา ของตานลูกเต้า ตั้งโอตานา กีฬาน้ำเข้าเบียหอยเงินคำสิ่งทรัพย์ แผ่นผ้าอาภรณ์เป็นของป่อฮัก กางเกงแผ่นผ้า ตาครัว มีหันพำพร้อมเกิบจ้อง
ครับ อันนี้ก็จะเป็น
ฟ้าหัว
เส้นสลัดนะครับ
เป็นของครอบครัวบิดาป่อ
เส้นสลากหรือว่าไม้กันตานนะครับ ก็จะเอาเขียนไว้ว่า
ข้า
กันพวกนี้นะครับ
น้ำต้นสาดหมอนครัวนอนพ่อข้าพลับพลามารดาแม่ไทย
สังฆทานพวกนี้นะครับ จะเอาอุทิศไปให้ใครนะครับ อุทิศ ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องแล้วแต่นะครับ
พ่อเลิศแม่สวย
ก็จะเขียนไว้อย่างนี้นะครับ
จงแยกพอใจ
ไว้เอาไปไว้ที่วัดนะครับ แล้วก็จะไป
พ่ออุ้ยเป็นต้นเต้า
เขาจะเอาไปรวมกันครับ
องค์คำ
เอาของชาวบ้านคนอื่นด้วยมารวมกันแล้วก็ จับ
ขอฮือมารักครอบครัวต้นตาล
จับขึ้นมาว่า พระแต่ละรูปจะได้กี่กี่เส้นนะครับ
สัปปะนานัง แล้วก็ จะกระจายออกหมดนะครับ แล้วก็เอาไป ไปแจกให้กับพระ หรือสามเณรนะครับ ต่างๆนะครับ ก็จะ เอามาหาเจ้าภาพที่มีชื่อตามนี้นะครับ ก็จะเอาจะได้ ไอ สังฆทานชุดพวกนี้นะครับ เอาไปกลับไปนะครับ ก็มีการ ศีลพรอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะ เขาเรียกว่าอุทิศส่วนกุศลให้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูไปนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเอาไปครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ปัจจัยนะครับ ปัจจัยอยู่ที่เราจะใส่เท่าไหร่แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เจ้าภาพแต่ละเจ้าภาพนะครับ แล้วแต่จะใส่เท่าไหร่นะก็แล้วแต่นะครับ ก็ร้อยสองร้อยสามร้อยครับ แล้วแต่จิตศรัทธาของแต่ละท่านนะครับ ก็เอาไปใส่ เวลาพระเขามาหยาดน้ำนะครับ ก็เอามาใส่ครับ เนี่ยครับ แล้วก็เอาไป ประเคนที่พระนะครับ เขาก็จะให้ศีลให้พรนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำสำหรับหยาดน้ำหรือกรวดน้ำนะครับ ก็เราจะเอาไป สี่ขวดนะครับ มีสี่ สี่ตะกร้าก็ ใช้สี่ขวดนะครับ อันนี้ไว้สำหรับให้พระเขากรวดน้ำนะครับ เวลาเราอุทิศส่วนกุศลให้ ญาติพี่น้องเสร็จแล้วก็จะมีการกรวดน้ำก็ก็จะใช้ตัวนี้ครับผม ครับ สำหรับที่เห็นนะครับ เขาเรียกว่าขันแก้วทั้งสามนะครับ เป็นพานนะครับสามมุมมีสามมุมนะครับ แล้วก็อันนี้เอาไป ไปบูชาพระพุทธรูปนะครับในวัดนะครับ ครับอันนี้ก็คือกันสลากสร้อยนะครับ
เป็นห้อง ให้บ่เป็นห้อง
การสลากสร้อยก็จะมีเครื่องกายทานอาจจะใหญ่หน่อยนะครับ โดยปัจจัยก็จะหนักหน่อยนะครับ
เอาฮ้อนหัวอก
ใจเยอะๆนะครับ
แบกไว้ลอยไปเปลี่ยวไฟ อ้อม
ครับ ที่เห็นนะครับก็จะเป็นการสลากสร้อยนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นการสลากสร้อยเหมือนกัน
ทั้ง ใหญ่ทั้งเล็กนะครับ บาง บางต้นกันก็จะใหญ่หน่อย ปัจจัยก็จะเยอะหน่อยปัจจัยก็คือเงินนะครับ จะใส่แล้วแต่เจ้าภาพนะครับ บางคนก็จะใส่เป็นหลักพันนะครับ พันสองพันแล้วแต่นะครับ กัน เล็กหน่อยก็ใส่ประมาณ ห้าร้อย เจ็ดร้อยแปดร้อยแล้วแต่นะครับเจ้าภาพแต่ละท่านนะครับที่จะทำเข้ามา ใคร ที่มี เงินไม่เยอะนะครับก็จะทำ เป็นชุดสังฆทานนะครับหรือว่ากันสลากเล็กนะครับ ก็จะใส่แล้วแต่จิตศรัทธาของท่านนะครับ บางคนก็ ที่พระท่านไหนโชคดีก็ได้ กันสลากสร้อยที่มัน
ไม่ได้เป็นปัจจัยไว้ก่อนท่าของเขาทาน
ใหญ่ๆนะครับ ได้เงินปัจจัยเยอะๆนะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญกับนายกันอเนกนาปรัง
อันนี้ก็จะเป็น ชุด
บ้านฝ่ายกวางหมู่ที่สิบเจ็ดเปิ้นว่าจะตามไปหาเทวบุตรเทวดา
กันสลากขนาดเล็กนะครับ บางคนก็ใส่ร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับ
ป้อเกิดแม่เกิดป้อแทนแม่แทนสลีกำแป้งสแลงกำแก้วเตียเทวดาลาหูเจ้าตั้งหลาย
แล้วแต่ จิตศรัทธาของแต่ละท่านนะครับ อันนี้จะ กันสลากพวกนี้นะครับ
ถ้าว่าหากตั้งเจ้าเจ้ากรรมเจ้าเวรมาข้ามขาราวีเมื่อได้หับบุญกุศล
เราจะเอามาวางนะครับเป็นเขตเขตนะครับแต่ละ ในหมู่บ้านก็จะมีอยู่หกเขตนะครับ
นี้แล้วได้ลดโทษปงวาง
ก็จะมารวมเป็น
แต่เฮือตนตัวในกันอเนกนาปรังแม่ก็มาทำบุญอย่างสองร้อยบาท
เขต ใครอยู่เขตไหนก็ไปวางอยู่เขตนั้นนะครับ ก็เพื่อที่ว่าเวลาพระท่าน
เทวบุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าทางของมาจีเอาลายหมายเอาชื่อของ
ได้ ใบที่ว่าเขาเรียกว่าใบกันตาลนะครับ
แม่พัดได้ไปใส่ไว้ในสุขไว้นะ
มาเขาก็จะมาเรียกหาตามเขตนะครับ
ทำก้อนวัดคงหลวงเข้าในศาลาป่าระมีบุญทางด้านใต้
เรียกหาตามเขต ชื่อใครนะครับ
ถวายกวาตานฮับโชคฮับพรก่อนเนอ
ก็จะ มาเรียกหาแล้วก็
หัววัดนะครับถวายกวาตานที่ศาลา
ถ้าเจอก็เอามา
ไปว่าการนั้นแม่เก็บไว้เลยครับเก็บไว้ก่อนการนั้นเอาเส้นศาลาไปไว้ในศาลา
ว่าเอามาหยาดน้ำนะครับหยาดน้ำก็คือเป็นการ อุทิศส่วนกุศลไปให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
แม่เก็บไว้การนั้นเส้นศาลาไปส่งในศาลานี่เลย การนั้นเก็บไว้
จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องนะครับ ที่อาจจะ
แม่นวลกลิ่นหอมมาร่วมให้หนึ่งร้อยบาทสาธุ
เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับ ก็เอามา ถวายให้ท่านอีกนะครับ
ในกฐิน เจ้าสัทธาพระเจ้าตันใจองค์น้อย
แต่จริงๆก็ ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับบางคนก็อาจจะไปเกิดแล้วก็ได้นะครับ
ตอนนี้เหลืออยู่หกองค์ องค์ละสี่สิบเก้าบาทนะครับ
บางคนก็ยังเพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆนะครับ ก็จะทำกันสลากสร้อยนะครับ อันนี้ก็ เป็นกันต้นกันที่
เดี๋ยวเรากินกันลาง่ายไปตั้งอาจจะชักคิวก็ท่านะ
ใหญ่หน่อยนะครับ ก็มี ปัจจัยเยอะหน่อยนะครับ
เมื่อว่าประมาณเที่ยงไปก็คงจะได้เอาเนาะ
รูปแบบ
ละครมาเรียงจ๋าส่งเสียงหน่อย
กันสลากก็แล้วแต่ท่านจะคิดเอาครับ
เชิญลงเวทีเลยเด้อ บ้านเรียง
จะทำแบบไหนก็ได้นะครับ
มีบ้านเรียงบ้านที่หมู่หนึ่งบ้านทราย
ที่เป็น สารเป็นตะกร้าก็มีนะครับ
บ้านกลางน้ำ
อันนี้ก็ได้ข่าวว่า
แหลง
จะปล่อยกันเยอะนะครับ พวก
หลวง
กันสากสร้อยพวกนี้นะครับ จะเอาไว้ไม่เยอะนะครับ ปล่อยออกไปเยอะนะครับ
เรียงเอออยู่ตรงไหน
สิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ เพื่อสืบทอดนะครับ ประเพณีต่างๆของ บ้าน ชาวบ้านทางภาคเหนือนะครับ สืบทอดวัฒนธรรมกันนานๆมีครั้งหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่หมู่บ้านนะครับ ว่า จะจัดกันตอนไหนนะครับ
ครัวแหลมพ่อเอาเจอเลยค่ะครัวแหลม
บางครั้งนะครับ ได้ยินว่าก็สามปีจัดสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วแต่ สถานการณ์นะครับ อันนี้ก็เป็น เขตที่พวกผมอยู่นะครับ ก็จะมารวมกันนี้เขตสี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่มานั่งรอกันนะครับ รอเขาทำพิธีนะครับ
วางเป็นไปแรง
เดี๋ยวต้องรอพระ
ครัวแหลม
พอได้เส้นสลากมาทีนี้ก็วุ่นเลยนะครับ
ขอ คนอื่นร้อย
คนเยอะนะครับ
ขอให้ นี่พระเจ้าทันใจองค์น้อยเหลือจะมีหกองค์เจ็ดองค์เนี่ยองค์ละสี่สิบเก้าบาท
ได้เสร็จ หยาดน้ำเสร็จก็กลับวัดนะครับ วัดใคร
ผสมอะไรเล็กน้ำพี่ อธิษฐานนึกโดยพระ
ก็ไปตามนั้นนะครับ
จะ
ครูบาเจ้าอูตลอดพรรษาสามเดือนนะครับ
มีความดิ้นรน เงินทองบาทเบ
แม่สลาเป็นมงคลเป็นี
ย เครื่องนุ่งครัวตรง ผ้าบ่เป็นเสื้อ ลูกกับเลี้ยงดูลูกน้อย อาโหทุกกังนาทีต่ำต้อย บ่มีว่าอันใจดี เลี้ยงดูลูกน้อยหลายขวบหลายปี ทุกยากเต็มที่พ่อแม่ แห่งตา ลูกใหญ่ขึ้นมาเจริญก้าวหน้าซ้ำได้ไกลกาตายละตายจากเมืองคนดิ้นรนสัปปะแสนตีห่วงห้อยอะไร พ่อแม่ตายละ ทุกกายทุกใจ วิปันก็ไปเพราะกรรมสวยแสง คิดถึงคุณนางบ่มีเหือแทงพ่อแม่เลี้ยงมาก่อนนั้น จึงได้จัดการดาตานเตรียมกำ
หนองสนุกงัวสนุกควายพี่น้องควายท่านไม่ได้ลงหนองแล้วมันสุขใจ
กุศล ส่งให้ช่วย
อนุโมทนาบุญกับโรงทานน้ำของแม่เตรียมใจยาบุตรบ้านโจโก อนุโมทนาบุญกับครอบครัวของแม่สุดารัตน์น้องเบนน้องบิน อนุโมทนาบุญกับนางสาวนริดานางสาวณัฐมน วงหง โรงทานพระซีอิ๊วนายเกรียงไกรนางสาววนิสาไทยวน โรงทานน้ำดื่มน้ำส้มเกล็ดหิมะ
ก็กล่าวเว ให้บ่ ห้อง ให้บ่เป็นต้องเพราะกรรม
ขอบคุณนางสาวบรรทมกันทสร
เป็นกาปาไป
จากบ้านดอนลาวทำบุญมาสองร้อยบาทสาธุขอบคุณเนอ
เปลวไฟ เอาร้อนหัวอกหัวใจแหวกว่ายลอยไปเปลวไฟโอ้ ห้อง
แห่งศาสนา แห่งทักษิณา
ตั้นยม บาลติดตามไล่ต้อนบังคับลงปล่อยให้
ลอย ได้โอขึ้นสู่เว
ถูกเปลวไฟเผาเป็นควัน ยุ ให้โคมเขตห้องไฟลาม
เพราะเหินทิพบน เทดวนเนตฟ้า
ขอบุญส่วนนี้จึงช่วยติดตาม
ไปติดตามมาวิญญาณหลานข้า
ขอยม บาล ให้มาจนได
เอ อสักคุ้ณนาง
เมื่อปอได้กิน อิ่มต้องอิ่มใจขอรีเตียวไว้ด่วนฮับก็เลิศแม่สวยวิปันอ่านนับ เอาของลูกเต้าดาตาน เมียนพำพร้อมมาคู่อาหาร ของกินกว่าตานอาหารนำเข้า ก็เจิญติดตามาดาแม่เจ้าวิปันของเฮาเรียบร้อย แม่นว่าวิญญาณได้ตกต่ำก้อยได้ทุกโศกเศร้าดวงมาร ขอกุศลนี้จงไปติดตาม เอาดวงวิญญาณของพ่อแม่ข้า ได้เสวยผล บันดลเก่งกล้ามีฤทธิ์บันดามากนักมาเตอะพ่อมามารดาแม่ฮัก แม่นอยู่แห่งห้องนาคา
ครับ สำหรับงาน ถวาย การสลากกระพัดนะครับ ก็จะ เริ่มจัดกันนะครับ เริ่ม ทำกันตอนช่วงใกล้จะออกพรรษานะครับ แล้วก็ยาวไปถึง ก่อน ลอยกระทงนะครับ
เขตห้องจำฟ้า
ถ้าจะจัด
สวรรค์
เขาก็จะจัดช่วงนี้แหละครับ จนถึงลอยกระทงหลังจากนั้นก็ไม่จัดนะครับ
แรงบุญ
ส่วนมากก็จะหลังจากที่ใกล้จะใกล้ใกล้จะออกพรรษานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
ขอ ผลบุญ
นานทีมีครั้งนะครับไม่ได้จัดบ่อยนะครับ
กุศล อันกว้างได้เป็นได้ไปบันดาลเสียมคำกุศลส่วนบุญที่ได้สร้างนั้น อย่าบกขาดแห้งหายไป วิญญาณพ่อไทยไปอยู่หนไกล พ่อแม่
ครับ อันนี้ก็จะเป็น การสลากอีกแบบหนึ่งครับ เขาเรียกว่า ฉลาก สุดเศร้านะครับ ถ้าทางเหนือก็จะเรียกเศร้านะครับ หมายถึง ไม้เล่มหนึ่งนะครับ ไม้ไผ่เล่มหนึ่งนะครับ ยาวๆนะครับ คือสุดเศร้านะครับ ทางเหนือก็ สลากเศร้านะครับ สลากสุดเศร้านะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
สามเจ้า พ่อเลือดแม่สวยอุ้ยปันคนเท่าอุทิศดานังครั้งนี้
อันนี้เป็นกันแบบมะเกานะครับ ใช่เขาเรียกว่ากล้วยครับกล้วยสลักครับ อันนี้แบบใส่สีครับ อันนี้ของผมอยู่นี่ครับ อันนี้กรวดน้ำครับ
แห่งหกค่ำ
เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม
เขียงเหนือฟ้าปีแสงเสียสองเป็นวันเข้าเป็นวันดีวันงามนะเจ้า
แล้วก็ จะมีพระคนมา ครับ
ของไทยของมันนะครับตอนนี้ในเมตตาครูบาอาจารย์สังฆะหัววัดหัววา
นะครับ พระแต่ละรูปก็จะมี
ก็กำลังจะเดินทางลงไปปั่นกองหยาดน้ำ
เส้นสลากนะครับ อยู่ในมือนะครับ
ตามให้กับบรรดาเจ้าภาพสังสลากทุกเส้นทุกกันนะครับเมื่อ
เพื่อมารับเอา
กระผมเองและก็นานจางวัดทุ่งติ้วก็จะได้เป็นการอยู่ในกองประชาสัมพันธ์บอกกล่าว
สังฆทานนะครับ อืม ไหนป้อมไปไปแล้ว
แม่ทัดเป็นพระเจไปไปนะ
อ่ะประทัดประทัดเฮ้ย ตุลงนี่ตุลงนี่
บ้านเป็นพระเจไปนะ
กับ ทุก
ครับ กันสลากนะครับที่ผมทำไว้สี่กันนะครับหรือว่าสี่ตะกร้านั้นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ออกแล้วนะครับ ก็มีพระท่านได้นะครับ แล้วก็ การของผมนะครับก็ออกไป สาม สามกันนะครับสามตะกร้านะครับ ชุดสังฆทานนี่นะครับก็เหลืออยู่ ชุดหนึ่งนะครับที่ไม่ออกนะครับคือพระ ท่านไม่ได้ ท่านไม่มีใครจับได้นะครับ ที่เหลือไว้หนึ่งกันนะครับ ก็คงต้องเอาไปเข้าไปวัดนะครับ คือถวายเข้าวัดนะครับ ที่ นอกนั้นก็พระท่านอื่นได้ไปครับผม
แฮงป้อแม่เลี้ยงมาตอนนั้น
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับ
จึงได้จัดการดาตานแหมกำ
สวัสดีครับผม
กุศล ส่งให้